มื้อนี้นะครับที่ขึ้นไป น้ำตกตาดกวางสีเนาะอยู่หลวงพระบางนะครับ บ่ได้มาสามปีแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง น่าจะเปลี่ยนไปหลายเนาะ อ่าตอนนี้กำลังขึ้นนะครับ หนาวขนาดเลย
เล่นสงกรานต์บ่แม่
ที่ยังหลายๆอย่างเริ่มเริ่มเปลี่ยนนะครับ เริ่มเปลี่ยนแปลง ที่เพิ่นกั้นรั้วนี่คือว่าน่าจะมีการก่อสร้างอย่างเกิดขึ้นข้างในนะครับ ทางขึ้นเพิ่นก็กำลังซ่อมแปลงนะครับ บ้านท่าแป้นนะครับชื่อบ้าน บ้านท่าแป้น ทำถนนนะครับนี่ขึ้นไปไหม เพิ่นกำลังเฮ็ด เดี๋ยวอาจจะขึ้นจะขึ้นง่ายกว่าเดิมนะ บ้านท่าแป้น ทางเทิงเนี่ย อ่ะขึ้นมาฮอตข้างบนแล้วนะ รถจอดแล้ว เปลี่ยนแปลงไปหลายเลยนะครับบ่ได้มาโดน สบายดี เนี่ยก็มี ของขายคือเก่าแล้วแต่ว่าหลายหลายกว่าเก่าแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปหลาย นะครับ ของกินก็มีเสื้อผ้าก็มีนะเป็นของฝาก อืม มักกะบกขั่วก็มีนะ โอ้ คนหลายเนาะ เปิดครับ ร้านอาหารก็มีนะ ร้านอาหารเยอะแยะเลย ขายปิ้งไก่ปิ้งหมู ผลไม้น้ำมะพร้าว คนจีนเยอะมาก
我拿的是最底下那个，你知道吗？上头最底下那玻璃那个。
นี่คือทางเข้านะครับ น้ำตกตาดกวางสี เราต้องเข้าเข้าทางนี้เนาะ เดี๋ยว ปี้หรือว่าเอาตัวไปแลกก่อน อ่ะย่างมา ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ย่างไปเบิ่งก่อนมันคืออย่าง โอ้ เป็นหมีนะ อ่านี่หมี แบ เบิ่งหมี <laughs> หมีน่ารักนะ หน้าตา โอ้ เป็นกระจกนะครับ ส่องเบิ่งหมีว่ามันนอนเปอยู่พุ่น หมีนอนเป
ตรงนี้มันมีโดรน
เนี่ย
สำหรับทำอะไรอ่ะชมวิวบ่ ดูหมี ฟีดเบ
สวยงาม
โอ้ไว้เบิ่งหมี
หมีน่ารัก
ตอนนี้เราเห็นหมีแล้ว
โอ้มีลูกพร้อมนะตัวพนนะฝั่งนั้นมีลูกพร้อม
ก้นเราไม่เห็น
ลูกน้อย
อยากเจอตัวเนี้ย ไอ้ข้าว
หลังจากไปเบิ่งหมีดำนะครับก็ ไปข้างหน้าต่อนะครับ ไปหมีดำแล้วไปต่อ นะ ยังอีก เส้นทางยังอีกไกลนิดหน่อยนะครับมีแต่ต้นไม้ใหญ่นะทางนี้นะเบิก ต้นไม้ใหญ่ขนาด สูงนะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วทางผู้
การออกที่มา วิ่งเหมือนกันนะครับเรา
ลัดนะครับลัดลงไปเบิ่งน้ำตกตอนนี้
นะครับเราจะมาเบิ่งจุดที่แบบ ไล่ระดับน้ำตกจาก ข้างล่างสุดขึ้นข้างบนสุดนะครับ ตอนนี้เสียงน้ำไหล
โอ้ ได้ยินแต่เสียงน้ำนะบัดนี้
ตัวจ้ามาแล้ว
น้ำ สวยๆนะครับ ไปทางไหนเนาะ เบิ่งเส้นทางขึ้นไปนะครับแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ แต่ที่มีเป็นน้ำตกแบบเป็นชั้นเล็กชั้นน้อยนะครับไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไต่ระดับความสวยงามขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ จุดสูงสุดก็ดีงามเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เบิ่งน้ำ มื้อนี้บ่ถึงก็ว่าใสนะแต่ว่าเป็นสีฟ้างามนะครับ บางช่วงก็จะเป็นใสแบบใสกิ้งเลยนะ งามนะครับ ไปมากเบิ่งน้ำตกหรือธรรมชาติงามๆก็อยู่นี่เลยนะครับผม น้ำตกตาดกวางสีเนาะ ฝรั่งนี่สิมักน้ำตกแบบนี้นะครับเพิ่นมักรีวิวพวกน้ำตกนะครับฝรั่ง อืม ปึ๊บ นี่ฮะ สวยงามโอ้มีป่าพร้อมข้างล่างนะ เป็นป่าน้อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดนั่งถ่ายรูปหรือเปล่า อยู่นี่น้ำตกไหลตลอดปีนะครับ เอาอย่างขึ้นไปอีกนะครับเพิ่นบอกว่ามีสัตว์ป่าในตาดกวางสีมีแมงกะเบ้อ
มีมี
กับแมงยางซีน
ฮะ
แมงมุม
โอ้โหแมงยางซีน ทำไมติดคนบ้างเนาะจัง แมงยางซีน
เนี่ยก็มีสัตว์ป่าพร้อม แมวบ่เนี่ย บ่น่าแม่นนะ เนี่ย สัตว์ป่าที่อยู่ในแถวตาดกวางสีเนี่ย
มีแมวเป่า
โอ้
มีงูนำ
ด้วยแมวแมวเป่าแมวเป่า
นี่เนาะ
อันนี้บ่อีเห็นนะบ่
นี่ไงคืออีเห็น
ลิงลม
อ๋อลิงลม
งูป่อง
แมวป่า
แมวป่า
บัด
กวางน้อย
อ๋อ animal have feet
ที่อยู่ในนี้
อืม
ล่อง
ลอง
อืม
อันผู้โจ
ไปขึ้นไปอีกนะครับ มาย่ำไหนก็งามนะครับ สวยงามน้ำสวยคือเก่านอกจากหน้าฝนนะน้ำที่เป็นออกขุ่นๆนะครับ อ้าวไกลไกลฮอตอันจุดสูงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดจุดนี้ต่ออีก อันนี้คืออย่าง เป็นอย่างน้ำจริงเป็นสีฟ้าเนาะเพิ่นเพิ่นมีเขียนรายละเอียดอยู่นี้นะ น้ำได้ ไหลผ่านก้อนหินปูนตามแนวทางน้ำที่ไหลมา จนมาถึงน้ำตก ตาดสันเฮิงสุดและ ยังนะ หลังจาก หลังจากนั้นมันก็ตกลงมาจากหน้าผาหินอ่อน สีสูงชัน ตกลงเป็นชั้นๆ หินปูนแท่นน้อยๆที่ติดตามก้อนหิน
เป็นอย่างนั้น
มัน บรรจุ อย่างนะแคลเซียม แค แคโบ
ใช่แคลเซียมหินปูนลายบอก
แคโบ แคแคโบเนตสูงบอกอย่างนี้แหละ อ่านบอกเขาเห็นมันอยู่ไกลโพด
พ่อแล้วนะ
เป็นเวลา
ปลาข้อหรือปลาอะไรนะ
ดน นานจึงเฮ็ดให้
ใช่ไหมนะปลาข้อนั่นนะ
มีการสะท้อนแสงออกมาเฮ็ดให้น้ำที่ไหล ผ่านซึ่งเป็นสีฟ้า
เดี๋ยวมันจะโผล่มาเดี๋ยวมันจะโผล่มา
สวยงามน่าโอ้อ่าน บอกว่าเห็นน้ำอยู่ไกลพด
เฮ้ยเห็นปลาไหมน่ะ
โอ้ ปลาเหมือนปลาโคใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่นะ เออ
นี่พเห็นบ่นะครับปลาเป็นปลาใหญ่เลยนะตรงนี้นี่นี่นี่ปลา เหมือนปลาคอเลยนะเหมือนหัวงูเลย
เนาะ ยาวอ่ะ
เออ
ยาวดิ
พ่อมีกระหัว
ตกลงแล้วมันปลาคอหรือฮักไหมวะ <laughs> เบิ่งบอกแล้วไปต่อเขา
ได้เลย
ปลาไหม
ไปขึ้นไปเบิ้ง ไฮไลท์นะ ไกลไฮไลท์แล้ว นี่ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเขามาเบิ่ง นะครับไฮไลท์เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวมาดูข้างล่างก่อน สวยงามครับ สุดยอดเลย มายามใดก็สวยงามนั้นคุ้มค่า ว้าว ไปขึ้นข้างบนต่อนะครับ ส่วนคนเต็มทางเทิงเลยนะ จุดไฮไลท์นะครับ โอ้โห ว้าว สวยงามมากๆเลยนะครับเบิ่ง คือ คนจีนเยอะมากๆเยอะจนบ่ฮู้ว่ากระเจ้าว่าวหยังแล้วตอนนี้นะ <laughs>
สวยงามครับ ปลายพุ่นนะครับปลายภูนู่นนะครับ
แบบ เป็นชั้นเป็นชั้นสวยงามขนาดเนาะ ไป เดี๋ยวพามาเบิ่งใกล้ๆแบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็นน้ำละอองน้ำไหมนี่
ฮะ
เป็นคราบหินปูนในน้ำมันลอยมาเนี่ย
นี่
เบิ่งครับเนี่ย คราบหินปูนที่ลอยมาตามมัน น้ำละอองน้ำ